ในโลโก้ขององค์การป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ ซึ่งความเร็วความแม่นยำและความยืดหยุ่นคือหัวใจสำคัญระบบ Skyguard ที่จับคู่กับขีปนาวุธ Aspide ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นโซลูชันที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ ระบบป้องกันภัยระยะใกล้นี้ซึ่งเป็นผลผลิตของความร่วมมือระหว่างวิศวกรรมการทหารของสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลี ได้รับการพัฒนาจนเป็นระบบที่มีความแม่นยำสูง ใช้งานได้จริงและปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์รบที่หลากหลาย ด้วยประวัติการใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก ระบบนี้แสดงให้เห็นถึงทั้งศักยภาพทางเทคโนโลยีและความสามารถในการปรับตัวต่อภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ต้นกำเนิดของระบบนี้เริ่มจากระบบควบคุมการยิง Skyguard ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Oerlikon Contraves ของสวิตเซอร์แลนด์ปัจจุบันอยู่ภายใต้แบรนด์ Rheinmetall เดิมที่ออกแบบมาในทศวรรษ 1970 เพื่อควบคุมปืนต่อสู้อากาศยานแบบ 35 มิลลิเมตร แบบ 2 ลำกล้อง Skyguard ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นระบบควบคุมไฟที่แม่นยำและยืดหยุ่นสูง ระบบนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เรดาร์ 2 ชุด ได้แก่เรดาร์ค้นหาและเรดาร์ติดตามรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กโทรออปติกและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ชุดอุปกรณ์นี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายที่บินต่ำและมีความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมระบบอาวุธได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือขีปนาวุธทำให้ระบบ Skyguard มีความหลากหลายในการใช้งานมาก ขีปนาวุธ Aspide ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาโดยบริษัทเซเลเนียของอิตาลี ปัจจุบันอยู่ภายใต้ MBDA อิตาลี มีต้นแบบจากขีปนาวุธ M-7 สปาโร่ของสหรัฐอเมริกาแต่ได้รับการปรับปรุงหลายด้านไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ที่ดีกว่า ระบบนำวิถีที่แม่นยำกว่าและหัวรบที่ทรงพลังมากขึ้นขีปนาวุธ Aspide มีความเร็วสูงกว่าแมท 2.5 และสามารถทำการสกัดเป้าหมายได้ในระยะประมาณ 15-20 กิโลเมตร โดยสามารถทำลายเป้าหมายได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์โดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อนบางประเภท เมื่อระบบเรดาร์ Skyguard ถูกผนวกรวมกับแท่นยิงขีปนาวุธ Aspide จึงเกิดเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลที่มีประสิทธิภาพสูง การจับคู่ระหว่างการค้นหาและติดตามเป้าหมายที่แม่นยำด้วยเรดาร์ Skyguard กับความสามารถในการทำลายเป้าหมายของขีปนาวุธ Aspide ทำให้ระบบนี้ตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและมีอัตราการยิงโดนเป้าสูง เรดาร์ของ Skyguard จะส่องเป้าหมายไว้เพื่อให้ขีปนาวุธ Aspide สามารถนำวิถีไปยังเป้าหมายได้โดยอาศัยสัญญาณสะท้อนจากเป้าหมายนั้น ข้อได้เปรียบที่สำคัญของระบบ Skyguard Aspide คือความยืดหยุ่นและการใช้งานแบบแยกส่วน หน่วยควบคุมการยิง Skyguard 1หน่วยสามารถควบคุมแท่นยิงหลายชุดได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 35 มิลลิเมตร ของโอลิคอนได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันจุดยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพอากาศสถานีเรดาร์หรือศูนย์บัญชาการหรือการป้องกันเคลื่อนที่แบบยุทธวิธี ระบบนี้สามารถปรับใช้ได้หลากหลายตามภารกิจ และยังสามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศไม่ดี หรือในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนัก ในด้านการปฏิบัติการระบบ Skyguard Aspide มีความคล่องตัวสูงอุปกรณ์สามารถติดตั้งบนรถลากหรือรถบรรทุกทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายตามความต้องการทางยุทธวิธี ระบบนี้ยังสามารถทำงานแบบอัตโนมัติ หรือต่อเชื่อมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแบบชั้น layer หนึ่งในคุณสมบัติเด่นที่สุดของระบบนี้คือความเร็วในการตอบสนอง เมื่อเรดาร์ค้นหาเป้าหมายได้เรดาร์ติดตามจะล็อกเป้าในทันที จากนั้นระบบจะคำนวณวิธีการยิงและปล่อยขีปนาวุธภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ขีปนาวุธ Aspide จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงไปยังเป้าหมาย ด้วยความแม่นยำที่สูงและระบบนำวิถีที่ไว้ใจได้ ระบบนี้จึงเหมาะสำหรับการจัดการกับภัยคุกคามที่บินต่ำและมีความเร็วสูง ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วไปมักจะรับมือได้ยาก ระบบ Skyguard Aspide ได้รับการใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก อาทิอิตาลี สเปน กรีซ ตุรกี ไทย ปากีสถาน และอียิปต์แต่ละประเทศมีการปรับแต่งระบบให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของตน เช่นการเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมและบัญชาการแบบรวมศูนย์ หรือการเปลี่ยนชนิดขีปนาวุธ ระบบนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือในสถานการณ์การรบจริง ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือกองทัพอากาศไทย ซึ่งใช้ระบบ Skyguard Aspide เพื่อปกป้องสถานที่ทางทหารและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่างๆ ด้วยภูมิประเทศที่มีทั้งพื้นที่ราบและชายฝั่ง ความสามารถในการทำงานในสภาพอากาศชื้นสูงและภูมิประเทศหลากหลายของระบบนี้จึงมีประโยชน์อย่างมาก อีกตัวอย่างคืออียิปต์ซึ่งใช้ระบบนี้ในการปกป้องฐานทัพใกล้พื้นที่ขัดแย้ง แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของระบบภายใต้ภัยคุกคามที่แท้จริง แม้ว่าระบบจะมีข้อดีมากมายแต่ขีปนาวุธ Aspide เองก็ถือว่าเริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ เช่น IRIS-TSL หรือ CAMM อย่างไรก็ตามระบบ Skyguard เองยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเรดาร์ให้ทันสมัย การเพิ่มความสามารถในการต้านสัญญาณรบกวน หรือแม้กระทั่งการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่เข้าแทนที่ Aspide ถึงกระนั้นขีปนาวุธ Aspide ก็ยังมีประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ ด้วยหัวรบที่มีทั้งฟิวส์ชนิดสัมผัสและฟิวส์ใกล้เป้าหมาย ทำให้แม้ยิงไม่โดนตรงๆก็สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงได้ ในสถานการณ์ที่ภัยคุกคามมาจากโดรนจำนวนมาก หรือขีปนาวุธร่อนบินต่ำระบบที่สามารถตอบสนองรวดเร็ว และเชื่อถือได้อย่าง Aspide จึงยังคงมีบทบาทสำคัญ อีกหนึ่งจุดแข็งของระบบคือชุดกล้องตรวจจับด้วยสายตา ซึ่งช่วยให้ระบบสามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่เรดาร์ถูกต้านทาน เช่นจากการแทรกแซงทางอิเล็กทรอนิกส์หรือจากเป้าหมายที่ใช้เทคโนโลยีล่องหน กล้องอินฟราเรดและกล้องทีวีรวมถึงเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ จะช่วยให้ระบบสามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ไม่สามารถใช้เรดาร์ ระบบ Skyguard Aspide ยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานและบำรุงรักษาง่าย เจ้าหน้าที่ภาคพื้นสามารถฝึกใช้งานได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบจำลองสถานการณ์ ไม่จำเป็นต้องยิงกระสุนจริงหรือขีปนาวุธบ่อยครั้ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายและการสึกหรอของอุปกรณ์ ในแง่ยุทธศาสตร์ระบบนี้มีบทบาทสำคัญในแนวคิดการป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้น ระบบป้องกันระยะไกลเช่น S-300 หรือ Patriot อาจป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลหรือเป้าหมายที่บินสูง แต่ระบบอย่าง Skyguard Aspide จะทำหน้าที่สำคัญในการป้องกันใกล้เป้าหมายโดยเฉพาะเมื่อภัยคุกคามเจาะทะลวงเข้ามาในระยะประชิดแล้ว อนาคตของระบบนี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวต่อภัยคุกคามใหม่ เช่นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโดรนอัตโนมัติหรือเครื่องบินล่องหนอย่างไรก็ตามพื้นฐานของระบบที่มีการตอบสนองเร็ว ความแม่นยำในการติดตามและความสามารถในการปรับเปลี่ยน จะยังคงเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ระบบนี้สามารถพัฒนาและต่อยอดต่อไปได้ สรุปแล้วระบบ Skyguard ที่ใช้ร่วมกับขีปนาวุธ Aspide คือหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยความแม่นยำความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์มาแล้วจากการใช้งานจริง ระบบนี้ทำหน้าที่ปกป้องฐานทัพโรงไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่างๆ อย่างเงียบๆแต่ทรงพลังแม้จะไม่ได้โดดเด่นเท่าระบบพิสัยไกลหรืออาวุธเลเซอร์รุ่นใหม่ แต่ Skyguard Aspide ยังคงเป็นกระดูกสันหลังขององค์การป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่มีประสิทธิภาพ และจะยังคงมีบทบาทในสมรภูมิยุคใหม่ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า